และก็สิคลายความยึดมั่นถือมั่นสำคัญผิด ถอนจิตถอนใจ ออกจากความอาลัยอาวรณ์ บ่อ่อนซ้อนในความฮัก บ่อ่อนซ้อนในความซัง นี่เมื่อเฮาได้พิจารณา ธรรมะทั้งสี่ประการ ว่าเฮามีความ แก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีการพลัดพรากจากของฮักของชอบใจเป็นธรรมดา เฮาก็สิเกิดความบ่ประมาทในชีวิต ฟ้าว กระทำคุณงามความดี อันใดยังบ่ทันเฮ็ดบ่ทันทำ ทานยังบ่ทันทำ ก็สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำ ศีล ยังบ่สะอาดยังบ่บริสุทธิ์ ก็สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำ ตั้งเจตนางดเว้น จากการฆ่าสัตว์ จากการลักทรัพย์ จากการประพฤติผิดในกาม จากการเว้าขี้ตั๋ว จากการ ดื่มของมึนเมา ในเฮาก็ได้มาพิจารณาศีลทั้งห้าข้อตื่นแต่เช้าขึ้นมา ยามเบิ่งธรรมสี่ ยามเบิ่งศีลห้า ตื่นแต่เช้าให้มีเก้าแนวยาม ยะคู่ขอถามยามไปละน้อเก้า อันว่าเก้าว่านั้นได้แก่ธรรมสี่และศีลห้าพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดบ่เคย อย่าละเลย ให้ยามคู่เช้า เฮาสิได้รู้จักหน้าที่อันพึงปฏิบัติ แก่เฮาเองแล้วก็แก่ สิ่งที่เฮาฮัก พ่อแม่ เพิ่นเลี้ยงเฮามาแล้ว เฮาสิได้ทำหน้าที่เลี้ยงเพิ่นตอบแทน ดำรงวงศ์ตระกูล ช่วยเหลือกิจการงาน เฮ็ดโตเฮาให้ควรแก่การรับทรัพย์สมบัติมรดกตกทอด ไร่นาสาโทเรือนซานบ้านช่อง ที่อยู่ที่อาศัย แล้วก็รับมรดก ทางวัฒนธรรม รับมรดกทางด้านคุณธรรม พ่อแม่พาเข้าวัดเข้าวา พาทำบุญตักบาตร พาสมาทานศีล พาฟังเทศน์ฟังธรรม เฮาก็รับเอามรดกอันนั้น เข้ามาไว้ เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ นี่เฮาสิรู้จักหน้าที่ ที่พึงปฏิบัติต่อสิ่งที่เฮาฮัก เพราะว่าสิ่งที่เฮาฮักนั้นบ่ช้าบ่นานก็ต้องจากเฮาไป เดี๋ยวเฮาสิมาคร่ำครวญเสียใจภายหลัง ว่าเฮาบ่ได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อสิ่งที่เฮาฮักเหล่านั้น พ่อแม่ก็คือกัน เมื่อเห็นว่าลูกหลานเป็นที่ฮัก ก็ให้เฮารู้จักทำหน้าที่ต่อลูกต่อหลาน ห้ามปรามบ่ให้ทำความชั่ว ให้ทำคุณงามความดี ให้ได้ศึกษาศิลปะวิทยา ให้มีความรู้ คู่คุณธรรม เมื่อเติบได้ใหญ่ขึ้นมา แต่งการแต่งงานหาสามีภรรยาให้ และก็มอบทรัพย์สมบัติให้ในสมัยอันสมควร แบ่งปันมูลมรดกตกทอด ปันให้ลูกให้หลาน ให้ทำหน้าที่ของแต่ละบุคคลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ โดยบ่ได้มีอาลัย แต่ว่าทำไปตามหน้าที่ เพราะว่าเข้าใจในชีวิต ว่าเฮามีความแก่เป็นธรรมดา ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา เฮาสิได้เตรียมความพร้อม ซ้อมเอาไว้ บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่ง คันว่าซั้นมันอุกอั่งสังขยา เมื่อเฮาพลัดพราก หรือว่าเมื่อสิ่งที่เฮาฮักนั้นพลัดพรากจากเฮาไป มันสิเกิดความร้องไห้โศกเศร้าโศกาน้ำตานองหน้า เหตุเพราะว่าเฮาบ่ได้เตรียมเอาไว้ เฮาบ่ได้เตรียมความพร้อม เฮาบ่ได้ซ้อมเอาไว้ การที่เฮาได้มาประพฤติปฏิบัติแนวนี้ ที่ต่างว่าเฮาได้ซ้อม ซ้อมพรากพ่อพรากแม่พรากลูกพรากเมีย พรากทรัพย์สินสงิงคาน มาอยู่ในป่า อยู่กลางดินกินกลางทราย บ่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่หลังโต สมมุติว่าไฟไหม้เรือนเฮาไป เฮาก็มีกลด มีบาตร มีมุ้ง ก็อยู่ได้ พ่อแม่บ่ได้มานำเฮา ที่ต่างว่าพ่อแม่ตายจากเฮาไป ลูกหลานบ่ได้มานำเฮา ผัวเมียบ่ได้มานำเฮา นี่เฮามาฝึกเฮามาซ้อมไว้ เฮาสิอยู่จั่งใดเมื่อพ่อแม่ตายจากไป เฮาสิอยู่จั่งใดเมื่อสามีภรรยาตายจากไป เฮาสิอยู่จั่งใดเมื่อลูกหลานตายจากเฮาไป สิ่งเหล่านั้นเป็นของฮักของชอบใจของเฮา ด้วยอำนาจของโมหะ พาให้หลงฮัก หลงชื่นชมยินดี หวังว่าสิได้รับความสุขจากสิ่งเหล่านั้น เพราะความบ่เข้าใจของเฮา พาให้เกิดความห่วงหาอาทร นี่เฮามาฝึกเอาไว้ มาซ้อมเอาไว้ ฝึกล้มละลายอย่างสบาย ล้มละลายจากกิจการ การงานร้านค้าต่างๆ อาชีพที่เฮามีอยู่ มื้อใดมื้อหนึ่งมันอาจสิเกิดพลัดพรากจากเฮาไป อาชีพที่เฮาเคยมี อาจสิบ่มี นี่เฮามา มาฝึกมาซ้อมเอาไว้ โอ้ นี่เฮามาอยู่จั่งซี้ก็คล้ายๆกับว่าเฮา เฮาล้มละลาย เฮาบ่มีอาชีพการงานอิหยัง บ่มีเงินดำเงินเดือนอิหยัง แต่เฮาก็อยู่สบาย เที่ยวบิณฑบาต ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธามาถวายทาน เฮาก็อยู่สบาย แต่ถ้าผู้ใดบ่ได้ฝึกบ่ได้ซ้อมเอาไว้ บัดชีวิตล้มละลายกิจการพังลงมา ตั้งจิตตั้งใจบ่ได้ อุกอังสังขยาในจิตในใจ หาทางออกบ่ได้ มันก็ต้องใช้ความตาย มาดับปัญหา มาแก้ปัญหา บ่ได้ใช้ปัญญาพิจารณา เพราะบ่ได้เตรียมความพร้อม บ่ได้ซ้อมเอาไว้ บางคนฆ่าโตตาย ยิงโตตาย โดดตึกตาย โดดน้ำตาย ดังนั้นเฮาทั้งหลาย ตื่นแต่เช้าให้มีเก้าแนวยาม พิจารณาเบิ่งธรรมทั้งสี่ พิจารณาเบิ่งศีลทั้งห้า ส่วนใดเฮายังขาดตกบกพร่อง เฮาสิได้เติมให้มันเต็ม เตรียมความพร้อมซ้อมเอาไว้ แต่ว่าคนทั้งหลายบ่ค่อยได้พิจารณา ตื่นเช้าขึ้นมาก็ฟั่งฟ้าวหาอยู่หากิน หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน หวังเพื่ออยากจะได้ทรัพย์สมบัติทั้งหลายนั้นมาบำรุงบำเรอ มาปรนเปรอความสุข คิดนำลูกนำเต้า อยากให้ลูก อยากให้ลูก อยากให้หลาน นั่นอยู่สุขสบาย บ่ได้เตรียมใจเอาไว้ หวังนำลูกนำหลาน มันใหญ่ขึ้นมาแล้ว มันสิได้มีความรู้ มันสิได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน เป็นเจ้าเป็นนาย ได้เพิ่งพาอาศัยยามแก่ยามเฒ่า คิดแต่ส่ำนั้น บ่ได้คิดเผื่อใจไว้ว่า มื้อใดมื้อหนึ่ง มันอาจสิพลัดพรากจากเราไป บางทีมันอาจสิยังบ่ทันแก่บ่ทันเฒ่า มัน มันอาจสิยังบ่ทันเรียนจบ มันอาจสิตายก่อนก็ได้ เมื่อบ่ได้คิดเอาไว้ บัดเวลามันเกิดเหตุการณ์จั่งซั้นขึ้นมา เหลืออกเหลือใจ บ่มีหม้องสิไว้ บ่มีหม้องสิวาง นั่นล่ะเราจึงมาเตรียมความพร้อมมาซ้อมเอาไว้ บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ของรักของชอบใจเหล่านั้นจะต้องพลัดพรากจากเราไป ฉะนั้นเราทั้งหลาย มันขอได้เตรียมความพร้อมซ้อมเอาไว้ให้ดีดี มันสิบ่คร่ำครวญจนเกินไป เข้าใจความเป็นจริง ว่าโอ้ มันมีเกิดเป็นธรรมดาน้อ มันก็มีตายเป็นธรรมดาน้อ มาตามกรรมก็ไปตามกรรมน้อ นี่มัน มัน มันสิบ่เสียหลัก ตั้งใจได้ ขอให้เราได้เตรียมความพร้อมซ้อมเอาไว้ให้ดีดีไว้